เราทำได้ ป๊อบปี้แฟมิลี่วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ป๊อบปี้แฟมิลี่จะพาเพื่อนๆมาดู3ปัญหาไม้หอมที่ ชาวสวนไม้หอมจะต้องเจอนะคะ3ปัญหาที่ต้องเจอในหน้าแล้งนี้นะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆเราทำได้ค่ะเพื่อนๆ ปัญหาที่1นะคะเพื่อนที่เราเจอคือ อาการขาดน้ำค่ะเพื่อนๆ อาการขาดน้ำดูยังไง ก็คือเนี่ยยอดเขาจะกุดนะคะเพื่อนๆ ใบก็จะห่อ นี่คืออาการของขาดน้ำ เราก็จะ เดินสำรวจแปลงกันนะคะเพื่อนเห็นไหมคะเพื่อนๆใบยอดใบเหี่ยวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คืออาการขาดน้ำ เห็นไหมคะใบเหี่ยวกรอบเลยค่ะ วิธีแก้ตรงนี้คือเราก็ต้องรดน้ำนะคะเพื่อนๆต้องรดน้ำให้เขาเพื่อเขาจะได้ฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ หน้าแล้งอย่างนี้เราต้อง หมั่น คอยเข้ามาดูแลต้นไม้ในสวนนะคะเพื่อนๆ มาคอยสำรวจในสวนว่าต้นไม้เราเจริญเติบโตดีไหมเจอปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาที่2ที่เจอนะคะเพื่อนๆคือนี้ค่ะเพลี้ยลงต้นกฤษณาค่ะเพื่อนๆเป็นเพลี้ยเป็นไวรัสลงลำต้นค่ะ ลำต้นจะด่างเลยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าลงใบใบก็จะด่างแบบนี้ค่ะตามเทรนตามกระแสเลยนะคะเป็นไม้หอมกฤษณาด่างเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ แบบนี้เราต้อง รีบกำจัดนะคะเพื่อนๆวิธีกำจัดตัวนี้ก็คือไปหาซื้อยาฆ่าเพลี้ย ตามตลาดนะคะเพื่อนๆถ้าเราปลูกน้อยเราก็ใช้เป็นแบบอินทรีย์ได้นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้คือปลูกด้วยจำนวนเยอะก็ต้องพึ่งสารเคมีค่ะเพื่อนๆต้องพึ่งยาฆ่าแมลงที่ตลาดนะคะเพื่อนๆตามร้านขายเราไปหาซื้อมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ชมความงามของกฤษณาอายุ4เดือนค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอนะคะเพื่อนๆปัญหาที่3ก็คือปัญหาเรื่องของหนอนกินใบค่ะเพื่อนๆ หนอนกินใบกินยอดในหน้านี้ซึ่งถือว่ารุนแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะต้นนี้เริ่ม จะกินแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วเขาเวลาเขามากินเขาไม่ได้มากินตัวเดียวนะคะเพื่อนๆเขามาเป็นฝูงเลยค่ะ เพื่อนๆดูตัวหนอนนะคะเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยเยอะมากน่ากลัวด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะกินใบจนหมดเลยนะคะเพื่อนๆเราต้องคอยหมั่นมาสำรวจในแปลงปลูกนะคะเพื่อนๆไม้หอมหรือไม้กฤษณาเนี่ย เรา จะต้องคอยหมั่นดูแลเขาเพื่อที่จะเร่งให้เขาเจริญเติบโตในช่วง5ปีแรกนะคะเพื่อนๆสำหรับวิธีแก้ไขในเรื่องของหนอนกินใบนะคะเพื่อนๆเราก็ไปซื้อยาฆ่าหนอนที่มีขายอยู่ตามร้านเกษตรภัณฑ์นะคะเพื่อนๆมาผสมน้ำฉีดพ่นได้เลยค่ะ ระยะเวลาในการฉีดพ่นคือฉีดพ่นช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นที่หนอนกิน ไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยดูหนอนอ่ะเป็นก้อนๆก้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ย น่ากลัวมากเลย นี่แหละค่ะคือปัญหาหลักปัญหาใหญ่เลยค่ะ ถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบนะคะเพื่อนๆไม่งั้นกินหมดสวนแน่ๆเลยค่ะถ้าเราไม่รีบกำจัด เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะไล่กินตั้งแต่ยอดลงไปเลยนะคะ ดูสิคะ มาเป็นลังๆลังๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูต้นนี้เขากินจน แบบไม่เหลือใบเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ถ้า เราเจอนะคะเพื่อนๆคือต้นเขาก็ยังไม่ตายนะคะเพื่อนๆแต่ว่า เขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะคะเราก็ต้องมาบำรุงเสียเวลาบำรุงดูแลนะคะเพื่อนๆต้องมาทำให้เขาแตกยอดใหม่แทนที่เขาจะได้รัดยอดแล้วเติบโตไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะหนอนกินหมดต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างต้นไม้กฤษณาที่ ไม่ขาดน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้คือที่เรารดน้ำไว้ จะสังเกตว่าใบของเขาจะกางออกดีค่ะเพื่อนๆนี้คือใบที่ไม่ขาดน้ำ ต้นนี้หนอนไม่กินใบสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดมีคำถาม ที่จะสอบถามนะคะให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรดีๆก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาอ่านมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ